สวัสดีครับ ผมนายจิตติพัฒน์วงศาสคฟสองหนึ่งเลขที่ห้าวันนี้จะมาต่อชุดฝึกนิวเมติกใบงานที่ เจ็ด นะครับ เริ่มต่อที่แหล่งจ่ายขั้วบวกครับ มาเข้าที่ สวิตช์ เอส สาม หรือ เอส หนึ่ง วะเอส
สาม
สาม Common นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส สาม เอ็น โอ นะครับ มาเข้าที่ สวิตช์ S หนึ่ง เอส หนึ่ง ใช้เป็น เอ็น โอ ครับ ออกจาก limit switch มาเข้าที่ วาย หนึ่ง ครับ ก็ ครบแหล่งจ่ายที่
มึงให้มันได้ยินให้ให้มันได้ยินให้มันได้
ครบวงจรที่แหล่งจ่ายครบ ครบแหล่งจ่ายอยู่
ออกจากขั้วบวกนะครับ มาเข้าที่ limit switch เอส สอง ออกจาก limit switch เอ็น โอ เข้าที่ วาย สอง ขั้วลบ เข้าที่แผงจ่ายครับ
เปิดลมดิ
ครับ เมื่อกด สวิตช์ เอส สาม ครับ ส่งผลให้ limit switch เอส หนึ่ง ทำงานเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี ทำให้ วาย หนึ่ง ทำงาน ส่งผลให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออก และเมื่อกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกมาชน limit switch เอส สอง ทำให้ limit switch เปลี่ยนสถานะจาก เอ็น โอ เป็น เอ็น ซี ส่งผลให้ วาย สอง ทำงาน ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับเข้าสู่ ครับ ขอบคุณครับ